โอ้โหดูสิ
ทีเด็ดเลยใช่ไหมคะทุกคนเวลามาต้องสั่งเนาะ
ค่ะ
ทุกคนต้องสั่งอะครับทุกคนต้องสั่งบอกเลย
อื
โอ้โหดูเน้นๆสิครับทุกคน
ม
โอ้โหอยากให้ได้กลิ่นนะ
เห็นไหม ใช่
มันหอมมาก
จอมีกลิ่นหรือเปล่า
โอเคขอบคุณมากครับ
ลองชิมน้ำลองชิมน้ำแล้วจะบอกว่าอุ้ยพอหรือยัง
ว้า ว
โอเคครับขอบคุณคุณป้ามากนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีนะครับ วันนี้ เราอยู่ใน อำเภอบ้านฉาง
รถ
<laughs> และอยู่ในรถอยู่กับช่องอะไร ช่อง
ช่องอะไร
นโม Natthanicha นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกิน ร้านอาหารร้านหนึ่งที่แบบอร่อยมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่านั่นบอกเลยว่าสายเนื้อต้องแบบ ต้องโดนอ่ะนะ
คิดว่าข้าวมันไก่หน่อย
ไหน <laughs> ข้าวมันไก่นโมบ้างสิ
ทุกคนคะวันนี้เรากำลังจะไปกินร้านอาหารที่พูดไปหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ
ร้านอาหารเดี๋ยว
ก็คือเป
เป็นต้น
ร้าน็อาหารอะไร
นต้นไป
ร้านอาหารที่อยู่ตรงเนี้ยตรงไหนอ่ะเนิน
ห้วยโป่ง
ตรง
ห้วยโป่งแถว
ห้วยโป่ง
เขาเป็นร้านฮาลาลเนาะ
ห้วยโป่ง ร้านเขา
เป็นร้านฮาลาล
แล้วร้านอิสลามเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่แต่เป็นอิสลามที่มันจะเป็นเมนูอะไรนั้นแล้วเราจะสั่งเมนูอะไร
อุบไว้ก่อน
แต่รับรองว่าอร่อย
ใบให้นิดนึงว่าหางอะไรดิ๊ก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 
เดี๋ยวเราไปดูนะคะไปเลย
มารับเซเลบของเรานะครับแล้วพาไปถ่ายคลิปด้วยวันนี้
ถ้าไม่มีคนนี้ลุงไปไม่ไหว นางเอกเสร็จแล้วยัง จะมาไปด้วยเหรอ จะมาไปกับป้านี่กว่าเนอะเอาเปิดด้านหลังเลยค่ะ น้องอยากไปไหมน้องคุยกับป้าก่อน
อยากไปไหมหรือว่ายังไงถ้าไปก็ไป
พี่เปิดให้น้องหน่อยสิลูก ขึ้นมาค่ะ
อันเม็ดอยู่ในมือเม็ดอยู่ในมือ
เด้
เอาโอเคขึ้นเลยเราไปเที่ยว
ถ้าคุณเวทนาสุด
ไปเลย
โอเค let's go
เหนื่อยเลย
เราถึงแล้วพิกัด
เอาจริง
หาง หางอะไรตกลง
มาฮะ
เอาให้พ่อพาไปดูว่าหาง
หางกระดิ่ง
ดีวันนี้เราอยู่ที่
อะไรนะ
นี่เรามาถึงแล้วสถานที่ที่เราจะมากินตอนนี้มื้อเที่ยงพอดีเป็นอาหารแนะนำที่เราอยากมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำที่เรามากินบ่อยๆนะครับนั่งที่เดิม นี่นะครับเดี๋ยวเราให้ไปดูบรรยากาศ
เดี๋ยวนั่งนี่นะมาเดี๋ยวป้าป้อนให้นะ
ตอนนี้
แม่สั่งข้าวหมก
เราก็อยู่ในบรรยากาศตอนนี้
ข้าวหมกไหมป้าวันนี้
นี่เป็นร้านนี้เรามาดูกันเลยนะครับโอ้โหร้านที่เรามาในวันนี้ก็คือร้านซุปหางวัว
เดี๋ยวนะเอาไอ้ข้าวหมกนี่ถ้าเอาแค่ข้าวเปล่าไปเขาเลย
นี่นะครับให้ดู นี่เรามาดูกันนี่ นี่นะครับ นี่ ดูนะครับบรรยากาศร้าน โบราณมาก เจ้าของร้านเป็นคนมุสลิมนะครับคุณป้าใจดีด้วยนี่คุณลุง อยู่กันสองคนร้านจะบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศร้านนะครับ ธรรมชาติมากอยู่แถวห้วยโป่งนะครับ ถ้าเกิดมาจากบ้านฉางก็ พ้นตลาดสีภาคมาแล้วเจอไฟแดงแยกห้วยโป่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนี่ครับคุณลุงนะครับโอ้โหเจ้าของต้นตำรับนี่คุณป้า โอ้โหสั่งหน่อยครับสวัสดีนะครับนี่ตำรับเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้นตำรับของซุปหางวัว
<laughs> จ้า
ของจังหวัดระยอง ป้าทำกี่ปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้วจ้ะ
โอ้โห20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีอยู่บกสูงสุด
ครับ
หลักสี่
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ที่นู่นนะ
จ้ะพอดี
แถวหลักสี่
ป๋าเป็น ทหารอยู่ที่นั่น
ครับ
อ่า เลย
ป้าเป็นคนมุสลิมใช่ไหมครับโอเคมุสลิมทานได้นะครับฮาลาลโอเคป้าบอกพิกัดหน่อยครับ
จ้า จ้า อ๋อตรงนี้เหรอ
แถวแถวนี้คือเขาเรียกอะไร
แถวแถวแถวนี้ห้วยโป่งถนนห้วยโป่งหนองบอน
ครับชื่อร้านอะไรเอ่ยป้า
ซุปหางวัวนี้แมะ
นี่เรามาหลายรอบแล้วขอเผื่อ FC มานะครับเผื่อทุกคนมาโอเคครับป้าทำได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค นี่บรรยากาศร้านนะครับ โอ้สุดยอดมากบอกเลยต้องมานะครับที่นี่ นี่นะป้าปรุงอยู่ขออนุญาตไม่เข้าไปดีกว่านะครับช่วงโควิดให้ป้าทำของเขาไปเดี๋ยวเราไปดูกัน สุดยอดแน่นอนบรรยากาศร้านนะครับโอ้โหสวยมาก ธรรมชาตินี่ด้านหลังก็จะเป็น พื้นที่ธรรมชาตินะครับให้ดูนะครับนี่บรรยากาศมากๆด้านข้างไม่มีอะไรเลยบ้านป้าหลังเดียว ร้านจะอยู่ประมาณนี้ น้องสมายคะน้องสมายตอนนี้น้องสมายมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอร้านข้าวที่เรามากินกันบ่อยๆใช่ไหม ใช่ค่ะโอเค
แต่จำชื่อร้านไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้แต่รู้ลุงจำได้แค่ว่าร้านซุปหางวัวที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องสมัย
คุณเตรียมอันนี้มาแล้ว
อ๋อนี่อันนี้ก็คือหนูสมัยกินในนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันเผ็ดใช่ไหมคะอาหารโอเคหนูเตรียมมาแล้วไปเราไปดูในร้านกันเลยนะครับก่อนนะครับทุกคนนี่เราสั่งข้าวเปล่า3นี่ โอ้โหมาแล้วทุกคน ซุปหางวัว
พรีเซนเตอร์ก็สวย
คุณป้าใจดีด้วยออกมาดูบรรยากาศกันโอ้โหดูความน่ากิน
อื ม
โอ้โหดูสิ
ทีเด็ดเลยใช่ไหมคะทุกคนเวลามาต้องสั่งเนาะ
ค่ะ
ทุกคนต้องสั่งอะครับทุกคนต้องสั่งบอกเลย โอ้โหดูเน้นๆสิครับทุกคน โอ้โหอยากให้ได้กลิ่นนะ
เห็นไหม ใช่
มันหอมมาก
จอมีกลิ่นหรือเปล่าหน้าจอมีกลิ่น
โอ้โห โอเคขอบคุณมากครับ
ลองชิมน้ำลองชิมน้ำแล้วจะบอกว่าอุ้ยพอหรือยัง
ว้า ว
โอเคครับขอบคุณคุณป้ามากนะครับขอบคุณนะครับขอให้ขายดีนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเลย เดี๋ยวเรามารีวิวกันโอเค
มาสิมา หนูกินเลยค่ะกินเลยค่ะ
นี่ อ๋อนี่ลองดูกัน
ให้พี่โมเป็น
คุณเล็กกินอะไรล่ะลูก
ตัวเล็กไม่ทานค่ะสงสัยทานมาแล้ว
เอ้า ป๋ายังไม่ได้เก็บแก้ว
โอ้เป็นไงบ้าง
ป้าตรงนี้ก็ได้มาป้า
ดิง
อร่อยเลย อร่อยป้าตรงนี้มา
คือกล้องมาโอ้โหทุกคน
ป้าป้อนให้มาป้าล้างมือแล้วมา
เป็นไงกิน
เอามานั่ง
อร่อยไหม เปรี้ยวไหม บอกรสชาติหน่อยรสชาติเป็นไง
ชาตินี้ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยคือแบบ
โอ้ดีนะ
เผ็ด เผ็ดแซ่บโอ้โหหอมสิทุกคน
หอมไหม ทุกอย่างดูให้ดูอีกรอบโอ้โหน่ากินมากทุกคนนี่ผมซูมแบบไกลๆไปเลยทุกคนดูน้ำสิ โอ้โหมีทั้งพริกหอมเจียว มีต้นผักชงผักชีผักโอ้โหทุกอย่างมีมะเขือเทศ
มีช้อนสีทองด้วยนะลุง
ตุ๋นเป็นแบบลุงก็บอกตุ๋นตั้งแต่หัวรุ่งอะครับแล้วมันเปื่อย
ดูดิทุกคนหางวัวเนี่ย
แล้วดูหางแบบเน้นๆดูนี่ดูมือผมนะครับ
หนูนั่งหนูนั่งหนูนั่ง
โอ้โหดูเท่าฝ่ามือครับทุกคน
เดี๋ยวลงมาอุ้ย้
โอ
เอานะ
อยากทุกคนมากินนะครับอยากให้ทุกคนมาลองนะครับโอ้โห
เรียบร้อย
ดูสิ
เดี๋ยวก็ผมไม่เจ็บไม่ได้กิน
เอาเลยครับกินเลย
ไม่ต้องใส่พริกด้วย
เดี๋ยวให้ลองชิมก่อนน้ำชิมน้ำก่อนชิมน้ำอร่อยไหม เป็นไงบ้างครับ
ยัง
<laughs> ยังไม่ได้ชิม <laughs> เป็นไงบ้างเปรี้ยวไหม
จู่
<laughs> สุดยอดเลยสมายเปรี้ยวไหมครับ
ต้องหาศัพท์ใหม่ไง
นมเปรี้ยวของสมายก็เปรี้ยวนมเปรี้ยว
<laughs> ต้องหาศัพท์ใหม่
โอเคขออนุญาตไปกินก่อนนะครับทุกคน
ต้องแบบเอารูปดูอย่างนี้
โอเค
เอามานั่งล้างใหม่
อร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูเอาเถอะ
กว่าจะได้ อย่างที่เราต้องการโอ้ใช้เวลาเยอะมากตั้งนั้นมาเลยไม่เอาเลย
อี
หมดดูเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย
ไม่เป็นไรเนาะ